เฮ้ยกิจ
อะไรครับเพื่อนเอ้ย
เอ้ยเฮ้ยอะไร
ไม่มีอะไร <laughs>
ตีทำไม ฉันจะตัดไม้ตองเล่นเกมสิเพื่อนทำอะไร
ทุกคนทุกคนเห็นไหมเขาอยู่ตรงนั้นกัน
เอา
ก็ไม่รู้
สองคนนะครับ
อย่างนี้ดีกว่ากิจฉันว่าเราเล่นซ่อนหากัน
เดี๋ยววันนี้ทุกคนเราจะมาเป็นเวลโดล่านะครับ
แกไม่
เดี๋ยว
ทุกคน
คิดจะตัด
ฉัน
จากเรื่องเกิดชาตินี้
แกไม่คิดจะเล่น Minecraft แบบเพื่อนแกจะเล่นซ่อนหาทำไมในเมื่อเราอยู่ในเกม Minecraft อะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดิเรื่องอะไรนะทุกคน
เราจะเล่นซ่อนหาในเกม Minecraft
เกิดชาตินี้พี่ต้องเทศหรือเปล่าทุกคนไอไอเรื่องสลามมันคือเรื่องอะไรอ่ะผมไม่เคย
ฉัน
เออ
ดูนะครับ
จะไปตัดไม้แล้วฉันก็จะไปแอบ
รู้สึกว่ามันจะเป็น มังกรพายุใช่ไหมทุกคน
แล้วแล้วถ้าเราซ่อนหาตอนกลางคืนมันจะมีผีมาหลอกเราไหม
อ่าจะมาเป็นเวลโดล่านะครับทุกคน
ใน Minecraft อะ
เขา เขาเรียกว่าผีตามผีบังตานะ
ผมไม่ให้กลางคืนหรอกทุกคนผมจะให้มันเป็นตอนเช้าเหมือนเดิม
ถ้าเล่นซ่อนหาตอนกลาง
ใช่เพื่อน
นี่ตอนเช้าเหมือนเด
คืนอะ
ใช่
ิม
ฉันจะไปกด
เอาเป็นว่าผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนต้นไม้ให้เป็นเพชรดีไหมทุกคน
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนแอบแล้วแกหานะโอเคไหม ฉันเจอปลาช่อนอเมซอน
ปลาช่อนอเมซอน
อ่าแสดงต้องอยู่แถวๆแม่น้ำแน่นอนงี้
<laughs>
อยู่ไหนอ๋อนี่ไงทุก
เอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่
คน ตองหยิบปลาช่อนไปไหนเนี่ย
ฉันกำลังวิ่ง วิ่งไปทางไหนดีอะ
ทุกคน
ต้องอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ
ผมว่าผมจะเปลี่ยนพวกไอ้ตรงนี้ให้เป็น
หรือว่าให้แกแอบแล้วฉันหา
ให้เป็นบล็อกเพชรเว้ยทุกคน
เออก็ดีนะเพื่อนเปลี่ยน
ผมจะเปลี่ยนให้เป็นบล็อกเพชรนะครับ
เอ้ยนี่ฉันเจอปลาช่อนอเมซอนเลยก็ต้องวิ่งมาทางนี้แน่นอนเลย
มันชื่อว่า
อุ้ย
leaf เหรอ
มันจะเห็นฉันไหมเนี่ย
leaf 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 เขียนยังไงอ่ะ
เฮ้ ย ไอ้กินให้ใคร แอบให้ใครหาฉันเจอแกแล้วว่ะ
L E ผมเขียนยังไงเนี่ยอ๋อ
แกหา
ฉัน
oak leaf
ฉันเจอ
ตาถั่ว
ทุกคน oak leaf นะเดี๋ยวเราจะ
แน่เลย
ฉันไม่เห็นจริงๆอะเนี่ยอยู่ไหนวะ
เปลี่ยน
จริงเหรอไอ้กิจโคตรจะว่าเลย
oak leaf แล้วก็เปลี่ยนเป็น diamond โอ
ไหนว่าไอ้กิจไป้ไหนละ
อ้าวเปลี่ยนไม่ได้
ไอ้กิจหาไม่เจอจริงดิ
อะไรวะเนี่ยเกมเกมไม่ดีเลย
จริง หาไม่เจอมองไม่เห็นด้วยซ้ำเนี่ยอยู่ตรงไหนวะ
<laughs>
ขอดูหน่อยครับ
ไหนไอ้กิจไปไหนแล้วเมื่อกี้ฉันยังเจอแกอยู่เลย
diamond ore ถูกแล้วเนี่ยทำไมมันถึงเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย
โอ้ยฉันเจอแก แล้วไอ้กิจ
oak leaf อ๋อต้องเติม S เหรอ
ไอ้กิจ โคตรจะตาถั่วเลย
ผมผมต้องเติม S
ไหนวะ
อ๋อโอเค
เฮ้ย
เอ้ย
เพชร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 
เพชรโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อ่าโอเคเอ้ยปลาดุกผมต้องช่วยชีวิตปลาดุกก่อน
เพชร ปลาโดนเพชรทับ
ปลาดุกปลาดุก
ฉันจะช่วยปลายังไง
ฮะ
เอ้า
ปลาโดนเพชรทับ
ปลาเป็นเนื้อไปแล้ว
ไอ้กิจแกเจอฉันยังเนี่ย
ปลาเป็นเนื้อไปแล้ว
ไม่เจอครับ
เดี๋ยวฉัน คาบของก่อนแล้วกัน แล้วฉันจะขุดเพชรไปให้หมด
ไม่แปลกใจฉันเล่น พับจี ฉันตายก่อนทุกตา
ผมว่าต้องหาอาวุธที่มัน
ทำไมวะอ๋อหาคนไม่เจอ
ที่มันเป็นพายุนะค
<laughs>
ใช่
รับ
แกนี่โคตรจะอ่อนในการหาเลยว่ะไอ้กิจ
อาวุธที่มันเป็นพายุมันจะมีอันนึงนะที่มันเป็นธนูพายุอะทุกคน
ฉัน
ฉันคาบของอยู่
ผมจะใช้นะครับผมจะใช้เพื่อเป็นการแบบว่าบอกใบ้ว่าผมคือเวลโดรานั่นเองนะ
อยู่ตรงไหนอะฉันอยากขุดนี่จังเลยอะ
มันไม่เห็นได้ไงวะ
แต่มันไม่มีเหล็กอะฉันขี้เกียจลงไปขุดเหล็กในเหมืองอะ
โอเคหาแป๊บหาแป๊บ หายากจัง
แกก็เอาหินนี่ไอ้กิจแกไม่เห็นฉันจริงๆเหรอ
แล้ว pickaxe หินมันขุดเหล็กได้ที่ไหนเลยเฟอร์ซี่เอ้ย
ไอเฟอร์ซี่เอ้ย
มันขุดขุดเพชรไม่ได้ใช่ไหม
ไอเฟอร์ซี่
ใช่ฉันต้องการขุดเพชรอะ
ลองดูดิ
หาไม่เจอครับทุกคน
แล้วก็ต้องการขุดเพชรเดี๋ยวฉันไปขุดเหล็กเหล็กเออหิน
มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย มันเป็นธนูนะครับหาแป๊บ
อาจจะมีอาจจะ
ฉันไปขุดหินก่อน
โบ อ๋อนี่นี่นี่
อาจจะมีคนใจดีเสก
เฟิร์สโบ
เอ้ย
บุ้ง
เหล็กมาให้เราหรือเปล่า เหมือนที่เราเล่น Minecraft กันทุกตาแล้วก็จะมีคนที่ดีแล้วคน
ไม่เห็นจะเป็นพายุเลยทุกคน โอ้ my god
ที่ชั่วมารังแกเราตลอดอะ
<laughs>
อะไรเนี่ยธนู
ไอ้กิจฉันอยู่ใกล้ๆแกเลยไอ้กิจ
วันนี้ผมเป็นคนดีนะครับทุกคนผมบอกเลย
เดี๋ยวนะมีธนูด้วยเหรอ
ธนูเอาไว้ยิงเพชรแตกเหรอ
ไม่อะเอ้ยโดนยิงเอ้ยตองจะโดนยิง
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไป
อะไรวะเนี่ย
ฉันก็แค่ลองให้คนดูดูเอง
ช่วยเดี๋ยวฉันขึ้นไปช่วย
ยิงตรงไหนวะ
นายจะตื่นตระหนกไปไหนวะเนี่ยฮะ
โอ้ my god
โอ้ยฉันเจอเต่า
เอาไหนอะ
ไอ้กิดฉันอยู่ด้านหลังแกเนี่ย
เฮ้ยตรง ทำไม ทำไมตรงนี้ไม่เป็นไม่เป็นนั้นน่ะ
เดี๋ยวผมจะเป็นเวลโดล่านะ
ไม่เป็นอะไรอ่ะ
เวลโดล่าอุ้ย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 
มันมันเป็นมันนี่เอ้ย ใครวะเนี่ยไอ้ตอง
โอ้ยเกือบนะครับเราเกือบพลาดนะครับ
ฉันเอง
ไม่ใช่ข้างบน
เราเกือบพลาดนะเราเกือบพลาด
ไหนวะ
หันหลังไปดิ
เฮ้ยใครวะ
ใส่ปีก
ไอ้กิดถามนี่ว่ามันเป็นใคร
เอ้ยไม่ใช่
มองไม่เห็นปีกว่ะทุกคน
ฮะเห็นเห็นอะไรยังเห็นอะไรยังที่มันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นอะไรยังโอ้ยว่าบินไปเลยฮะโอ้ย
นี่ไงมันขุดเพชรอ๋อ ได้เวลแต่ไม่ได้เพชร เห็นแล้วไม่รู้ไปไหนเฮ้ยไอหัวทอง
ไอหัวดอง
ไอ้ตองไม่เห็นเมื่อกี้บินเขาเข้ามาใส่
เฮ้ย
มันคือไอหัว
เราเลยอ่ะ
ฉันมีซิกแพคไงฉันจะบอกให้ว่าฉันโคตร
ทองอะ
เขาคือใคร
จะหล่อ
ไอหัวทอง
วะเนี่ย
ฉันคือ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
เขาเป็นฝรั่งแน่เลยเขาหัวทอง
ฉันคือ พลัง
เฮ้ยมันถือธนูธนูมันสวยยังวะเพื่อน
ไงไอ้ตอง อุ้ยแสดงว่าไอ้นี่แน่เลยที่ยิงฉันอ่ะไอ้คนนี้แน่เลย
เฮ้ยมันยิงอะไรอ่ะ มันทำอะไรวะ
เออมันยิงอะไรยิงลม
มันยิงแตกไปสามมัน
ผม ผมต้องแนะนำตัวนะ
มันคือใครเนี่ย
ยิงเข้าฟ้า
ตาสีดำ เฮ้ยเฮ้ย
เวลโดรา
มันปัก ปักทำไม เวลดอร่า
แต่ เวลดอร่า ดอร่าที่มันเป็นไอ้นั้นหรือเปล่าที่มันเป็นเด็กผู้หญิงหรือเปล่าเอ้ยเอ้ย
แบ็คแพ็ค
เอ้ย
แบ็คแพ็ค
มันตีฉันน่ะ แบ็ค
ใช่ไหม
แบ็คใช่
เรื่องแผกอะไรวะฉันไม่ใช่ดอร่าซะหน่อย
แกคุ้นไหมเวลโดล่าฉันคุ้นๆว่ะ
ริโมรุ ฮะ
คุ้นคุ้นไงคุ้นคุ้น
นะ ริโมรุเออแกรู้ใช่ไหมแกจำได้ใช่ไหมริโมรุไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นแน่เลยมังกร เพื่อนริโมรุหรือเปล่า
ใช่เหรอฉันนึกว่ามันคือริโมรุ ริโมรุอยู่ไหน
ฮะ ริโมรุอะไร
ริโมรุฉันจะพิมพ์จะบอกว่า
ฉันฉัน ฉันไม่ใช่นี่ไม่รู้
มัน มันไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่เหรอริโมรุมันคนละตัวกัน
ริโมรุเสกสลามสลามเขียน
No I'm not
ไง
No I'm not แกแกลองสื่อสารแกลองพูดใส่เขาดิเขาอาจจะเรื่องนั้นนะ
สลามเขียนงี้เหรอสลาม
ซาลา ซาไลมี่
<laughs>
เฮ้ยไอ้ตองเขียนถูกไอ้เฟอร์ซี่ตองเขียนถูกแล้วเออ
จริงเหรอ <laughs>
<laughs>
สไลมี่
อยากได้อยากได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ขอเขา
แล้วไหนเพชรอะเพชรไม่เห็นจะ drop เลย ฉันขอฉันขอเหล็กได้ไหมพี่เหล็ก
เขา เออฉันขอเหล็กอ่ะฉันอยากได้เหล็กอ่ะ
อ่าฉัน
อ่ะเอาเหล็ก
เนี่ยเพชร
ผมให้
มาให้ฉัน
ก็ได้
เลย
ได้ไหมอ่ะ
เพชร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 
นี่ผมให้เลย
โอ้ยเพชรอะไรอะ Nether
แล้วก็ bottom
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเขาไม่ได้โยนอะไรให้
เอามาเอ้ยไอ้ตองแบ่งแบ่งมา
เอ้ยมันให้อันเดียวเอาไปเอาไปเอาไป
แบ่งมาสองอัน อุ้ย เออมามาไอ้ตอง
<laughs> อะไรวะไอ้
อีเฟอร์ซี่
เราจะให้สมุด
กิจ
enchant ด้วยนะ
มันให้มา
แกไว้แก
ทุกคน
อันเดียวเพื่อน
อยู่ไหนวะสมุด
โอ้ทำไม
เอาไปเอา
enchant สมุด
ชอบอย่างเงี้ย
ไปเอาไป
enchant สมุด enchant
โอ้โอเคโอ้ดีมากเฟอร์ซี่
โอ้ยแต่ไม่มีอาหารเลยฉันจะตายแล้วไอ้กิจ
เอ่อ efficiency นะครับจะได้ขุดไวๆ
เฮ้ยอย่างงี้เราฟาร์มเวลได้โคตรเยอะ
เอ่อ เขายืนนิ่งๆอ่ะเขาทำอะไรอยู่เนี่ย
ถ้ามี
อุ้ยเขาเวลเราเหรอ
potion ให้เวลโอ้ยเขาจะ up ให้อ่ะ เขาจะ up
จริง
fortune เนาะใช่มันจะให้มันจะให้ fortune อ่ะ
แล้วเธอไปเขาไปอัพให้เราเลยวะ
มาให้สมุดอ๋อไม่ใช่เอฟซี ฉันนึกว่าจะให้ fortune มี fortune ไหม
ฉันอยาก ฉันก็อยากได้เนื้อสัตว์เหมือนกันอ่ะ
ฉันตีดิ Fortune สองโอเคดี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 
โว้
เฮ้ยถึงแกไม่อัพ fortune ให้ฉันนะฉันบอกเลย
โว้ทำไมเขาใจดีจังวะ
ว่ามันมันมันก็ฟาร์มได้เยอะอยู่นะโอ้ยเยอะวะ
อยากให้ฉันแปลง
เขา
เนี่ย
ร่าง
เราเพิ่งเจอกับเขาแต่เขาก็ให้ทุกอย่างกับเราอ่ะ
เป็นมังกร
มันคือริโมรุไง
ไหม
สรุป
<laughs>
เฮ้ย
มันชื่อริโมรุ
มังกรโคโมโด
ฮะ
มังกรโคโมโดไอ้กิด
ไอ
เอ้ยผมเผลอแปลงร่าง
เฮ้ยไม่ใช่ดิมัน <laughs> ฉันว่ามังกรเวลโดล่ามันหน้าตาแปลกๆนะ
นี่มันมังกรโคโมโด
<laughs>
มันคือมังกรเวลโดล่าต่างหากเรา
นี่คือไอตัว
อยากให้ฉันแปลงร่างเป็นมังกรไหมนั่นคือร่างร่างมังกรของแกเหรอวะเนี่ย
ตัว ทำไมมังกรแกมันอยู่วันนี้วะเนี่ย
เอ่อหน้าเหมือนแกเลยเฟอร์ซี่
ไม่นะฉันว่าน่าเหมือนไอการต่างหากแหละ
อ้าวมาด่าผมอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคน
<laughs>
นี่แหละนี่เนี่ย
แล้วแล้วละ
โอ้ยเยอะโอ้ย
อุ้ยชิบหายเลยตอง
มันแลบลิ้นใส่ฉันไอ้กิด
ไม่ฉันได้ฉันจำได้ว่ามังกรโคโมโดเวลาโดนกัดมันเป็นพิษนะเว้ย
อยากให้ฉันแปลงร่างเป็นมังกรไหม ฉันไม่ได้ติดพิษอะไรทั้งนั้นแหละ
อ่า แกเออนายฉัน
แปลงร่างเป็นสลาม
ฉันรู้ว่าเมื่อกี้นายแบบว่า
ริโมรุ
<laughs> ฉันไม่ใช่ริโมรุ
นายนายอาจจะแบบแกล้งเราใช่ไหมนายลองแปลงร่างเป็นมังกรเบลโดล่าจริงๆได้ไหมอะ
เฮ้ย <laughs> ฉันว่ามันไม่ไม่มัน มันนั่นคือคือร่างมันจริงๆแล้วนั่นแหละ
<laughs> หรือว่านี่คือตัวจริงของเวลโดล่าวะไอ้ตอง
มันแลบลิ้นด้วยเอ้ย
<laughs>
เอ้ย
ไอ้กินมัน
ไอ้ตอง
ทุกคนเดี๋ยวเราจะแกล้งนะครับทุกคนเราจะแกล้งแบบว่าพ่นพิษใส่แล้วกัน
คือริโมรุแปลงร่างเป็นสลามเดี๋ยวนี้
ระวังมันกัดแกนะเว้ยน้ำลายของมังกรโคโมโดมีพิษนะเว้ย
ตายได้นะฉันเห็นมัน
<laughs>
ใช่ตายได้นะเพื่อน
กัดกวางอ่ะ
กัดกวาง
นี่มันกำลังทำอะไรแลบลิ้นแผลบ
ฉันฉันได้เพชรเยอะมากอ่ะฉันน่าจะกลายเป็นซุปซุปเปอร์นักรบได้แล้วอ่ะ
ๆงั้นเราก็ค่ะโอ้ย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 
นักรบใส่เพชรอ่ะ เอ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยติดพิษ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 
โอ้ my god ไอตองโดนพิษ
ล้างพิษในน้ำ
เราจะแกล้งตองเอ้ย
ล้างพิษในน้ำ
มันล้างได้ด้วยเหรอวะ
แกล้งแกล้งกิจต่อทุกคนมันเดินอย่างฮาโอ้ยดูดิ
กู ฉันก็ไม่รู้อะไอ้กิจกูก็ไม่รู้เหมือนกันอะไอ้กิจ
<laughs>
<laughs> เอ
เอ้ยจะมากัดทำไม
ย มันลงหลุมไปแล้วไอ้กิจไอ้กิจมันลงหลุมไปแล้วเพื่อน มันมันกลับมาเป็นตัวเดิมแล้ว
ใส่ไม่ดีเลยวะ เออ
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยโดนกัดโดนกัด
เฮ้ยเพชรฉัน
ตองโดนกัด โอ้ my god จะโดนกัด
โหเพชรหายไปหนึ่ง
ของฉันร่วงหมดเลยอ้าวตายเลยไอ้ตองจะโดนกัด
stack แล้วว่ะ ฉันกูตายก่อนมึงไงไอ้เกต
<laughs> อะไรวะเนี่ยเอ้ยทำไมเขามาทำเราอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวฉันจะกลับไป
มันตัวดีไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไปทางไหนวะเนี่ย
ฉันมาเกิดบนเนี้ย
โอ้ยมีเรือโจรสลัดว่ะ
ใช่ใช่ใช่ฉันฉันว่าฉันไปผจญภัยในเรือโจรสลัดดีกว่า
ใครหาใครหาเจอก่อนเอาไหม
เฮ้ยไอ้ตองมันมาดักหน้าเรา
นี่ไงฉันหาแกเจอโอ้ยมันมาแล้วไอ้กิจไอ้กิจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ จะบอกแล้วมันมาดักหน้าเราเห็นไหมชิบหายไอ้ตองวิ่ง
มันไม่ เราต้องขึ้นที่สูงต้องขึ้นที่สูงมันปีนต้นไม้ไม่เป็นนะ
ทุกคนเราต้องตามไปขอโทษฉัน
เฮ้ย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 
<laughs>
ไอ้กิจ
อุ้ยมันมันมัน
จุกนะอย่างนี้ต้องจุกนะ
มันมันจะคุยกับเราอะตอง
มันมีป้าย
มันปีน มันปีนต้นไม้ไม่เป็นเฉย
ฉันขอโทษ
มันพูดว่าอะไรมันพิมพ์ว่าอะไร
เอ่อพิมพ์ว่าฉันขอโทษโอ้มันมันฆ่าเราแล้วมันเพิ่งจะมาขอโทษ
มันตั้งใจอ่ะ มันตั้งใจด้วยซ้ำอ่ะมันจะขอโทษทำไมวะฉันบอกให้มันแปลงร่างเป็นสลามมันไม่เห็นเป็นเลย
อะไรวะเนี่ย ฉัน ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ชิบหายแล้วตอนมันบอกมันควบคุมตัวเองไม่ได้อะ
อย่าอย่าอย่า
<laughs>
ช่วยด้วย
มันจะกัด เฮ้ยตองฉันโดนลักพาตัว <laughs> ไอ้ตอง
พี่ โอ้ยมันพาโอ้ยมันพาขึ้นเรือโจรสลัด
มัน นี่โอ้ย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 โจรสลัดเลยมีผีเต็มเลยอุ้ยโดนลงเรือแล้ว
เฮ้ยผีเอ้ยเฮ้ยฉันคาบของอยู่
อ้าตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผีผีตาโขนเหรอโอ้ย
โดนอะไรตายวะเนี่ย ไอ้ตองเอ้ยเมื่อ
skeleton นี่วะ
เมื่อกี้ฉันเห็นมังกรบินได้วะมันมันบินได้ไอ้ตอง
skeleton ใส่รองเท้ารองเท้าเพชร
ไอ้ตองมัน
อัน
โอ้ยเจ็บ
เป็นมังกร
นี้ครับ
เจ็บ
บินได้นะเว้ย
ไปสู้นะครับต้องสู้นะ
ไอ้กิดไอ้กิดช่วยด้วยฉันยังคาบของไม่ได้เลย
ทำไมไม่ขอ ฉันตายตั้งนานแล้วแกไม่ขอให้มังกรช่วยว่ามังกรเป็นถึงมังกรเลยนะเว้ยต้องช่วย
ผมต้องช่วยสู้ผมต้องช่วยสู้
มันช่วยฉันที่ไหนอะมันเป็นคนพาฉันมาเนี่ย
ได้ดิ
ผมช่วยอยู่นะทุกคนผมช่วยอยู่
เนี่ยโอ้โหผีเต็มทะเลเลยอะทำไมมังกรไม่ไม่ยิงพลังใส่มันไปเลยว่าระเบิดเรือตู้มไปเลยอ่ะแบบพลังมังกรเวลโดล่า
โอ้ยนี่มันไอ้สเกลโอ้ โคตรจะช่วยว่ะ
อ้าวจัดไป
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวฉันจัดการเองเดี๋ยว
มันอยู่บนเรือมันอยู่บน
<laughs> ฉันเห็น
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เรือ
ฉันเห็นมังกรบิน
มังกรบินได้เหรอมังกรโคโมโด
พลังมังกรเวลล่า
<laughs> มังกรโคโมโดบินได้ <laughs> โอ้ยมันทำลายเรือจริงด้วยตองนี่ไงพลังมังกรเห็นยัง
อะไรวะเนี่ย มัน มันเผาเรือเอ้ยมังกรพ่นไฟ
อุ้ยโหโคตรโหดอ่ะ
เออจะเห็นละมันเป็นมังกรพ่นไฟใช่ไหมไอ้กิจ
โอ้ นี่สินะมังกรในตำนานที่โหดโหดมากขนาดผู้กล้าได้ต้องกลัว
เอ้ยทำไมมันตายยากกันจังวะเนี่ย
เรือพังมาเลย
โอ
แล้วแก้แกอยู่ไหนวะไอ้กิจ
ฉันอยู่ตรงริมชายหาดอะเพื่อน
ผมว่าอย่างนี้มันมันไม่พอนะครับมันไม่พอนะ
โอเคเดี๋ยวฉันจะไปแบบของเต็มตัว
นี่มันไม่พอนะ
ทำไมมันพ่นไฟตั้งเยอะทำไมเรือไม่เป็นอะไรเลยวะ
ฉัน ฉันจะไปสู้มังกรอ่ะไอ้มังกรตัวนี้มันต้องโดนฉันนะฉันบอกเลย
สงสัยแก๊สสงสัยแก๊สหมดอุ้ยไอตอง
อะไรวะ
<laughs> ลาวาเต็มเรือเลย
มันเทลาวาใส่ได้ไงอ่ะอย่างนี้มันโดนนะเดี๋ยวฉันลงไป
สงสัยน่า น่าจะเป็นน่าจะเป็นพลังของมังกรโคโดโมะนะเพื่อน
<laughs> มังกรโคโดโมะวะ
เออฉันขี่มันได้ไหมเนี่ยฉันอยากขี่มันจังเลยอ่ะฉันรู้สึกว่าการขี่มังกรต้องเป็นอะไรที่เท่มากๆแน่เลยอ่ะ
อย่างนี้ครับ ดีครับเจ้านาย เนาะอย่าขี่ผมหมอจัดไปครับ
นี่แมงมุมกัดโอ้ยลาวาเต็มเรือเลยฉันเจอ skeleton อีกแล้ว
ฉันอยากขี่มังกรเอ้ยไอตองนี่ไงฉันเป็นผู้ขี่มังกรไอตองมาเห็นมาดูฉันเร็ว
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
นี่ไงผู้ขี่มังกร
ฉันจะฆ่าโอ้ยมันบินมันบิน
<laughs> ไอตองดูดิฉันคือผู้ผู้กล้าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆเอ้าไอ้ไรวะเฮ้ยมังกรเลี้ยงไม่เชื่อง
ฉันจะช่วยแกเอง ทำไมมันพาแกไปแต่ว่าฉัน มันทำอะไรแกวะไอ้กิจ
มันเอาฉันไปโยนในลาวาไอตอง
เออฉันเห็นแกเกิดมาแล้วอ่ะเพื่อนฉันจะไปหาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันพ่นไฟฉันได้ยินเสียง
มังกรเลี้ยงไม่เชื่องอ่ะ ไอตองฉันว่ามันมันเกรียนว่ะมันแบบว่ามันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วมันก็บ้าไอตองมันบ้าไปแล้วอ่ะ
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ขอตัวลา
มังกรมันกินอะไรอ่ะ
มันน่าจะกินมันมันน่าจะกินคนนะเพื่อน
ไปก่อนทุกคน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนถ้าอยากไปด้านตัวอีกก็คอมเมนต์กันมานะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายนะจ๊ะ
โอ้แกต้องไปเป็นอาหารให้มันละมันจะได้สงบสติอารมณ์
แกแกเป็นอาหารน่าจะอร่อย
จุ๊บ